สวัสดีครับพบกับผมนะครับเป๊บอยนะครับจากช่อง Butterfly Film นะครับ คลิปนี้นะครับแมกกาบี้ก็มาขอพรให้ช่องแมงกาบี้ฟิล์มได้ 400,000 sub นะครับขอกับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดทับกระดานนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงข้างหน้าเขาก็จะมีป้ายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายรูปนะทุกคนนะเป็นที่ระลึกเนาะ นะเป็นที่ระลึกนะครับ โอเค เป็นที่ระลึก ปึ๊บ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  มาเดี๋ยวผมจะแคปเอาไว้นะครับทุกคนเนาะแคปเอาไว้นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับที่ วัดทับกระดานนะครับทุกคน นะครับวัดทับกระดาน นี่ครับเดี๋ยวเรามานะครับบูชาก่อนเนาะนะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับ รูปแม่ผึ้งพุ่มพวง-ดวงจันทร์นะครับทุกท่านทุกคนนะครับผม พี่ชัยเราไปอันนี้ก่อน
ไหว้ตรงไหนอะ
ใส่ตู้นี้ก่อน
ไหว้ตรงไหนอะ
เดี๋ยวว่าไว้ข้างในครับ
ไหว้พระกันก่อนจ้ะ คุณไทยทำอะไรเกี่ยวกับอะไร
ยูทูบถ่ายน้องต้นข้าว
น้องข้าวไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มา สอบ มาไม่ได้
เอานี้ไปส่วงกัน
นะ
ไปส่วงกันเลย เอาไปค่ายนี้ไปแล้วก็ไปส่วงกันเข้า
เอาเปล่ามาถ่ายกันเฉยๆ
เออ
แต่ว่านี่แหละ
จ้าไหว้พระก่อน ก็นึกว่าต้นข้าวมาด้วยก็มองเธอ
ไม่มา
จ้า เขาค่ายอะไร อยู่ค่ายอย่าง
ยัง
โอ้ยไม่ต้องอยู่หรอกอยู่อย่างนี้ดีกว่าอิสระ
ใช่
ครับ
<laughs> ได้เงินดีด้วย
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะครับทุกคน สาธุเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวตั้งกล้องนู้นนะครับ
ตีแล้วเลยพี่
พี่ชัยก็จุดธูปแล้วนะครับ ก็มีคนมาอยู่เนาะนะครับ
จำได้สารพัด ทุกวันนี้มันก็ตาไม่ดี
นะครับเดี๋ยวผมไปจุดธูปก่อนนะทุกคน แมงกะบี้ไปจุดธูปก่อนนะครับ จุดธูปก่อน
เอาไม้มาดูโทรศัพท์มัน ลองกลับ มันจะมี100แค่นั้นแหละ100แค่นั้นแหละ ต้องเอามาเรียงดูว่ามันมาเลขอะไรที่นั่น เอานี้ ที่เราไม่มาเนี่ย ไปไหว้พระก่อนเดี๋ยวรับดอกกุหลาบ ให้เป็นตัว
จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ
วิ่งด่าวิ่งเนี่ยวิ่งเสริมมา เพราะว่ากูตั้งไว้มันไม่ตั้ง ตั้งเมื่อวาน เก็บมืออะไรเป๊ะๆมันไล่เข้ามารวมมัน ดอกกุหลาบดอกทุกดอก เก็บเลยไป
สาธุนะครับทุกท่าน
แล้วตกไป
โอเค เพียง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 
กุหลาบดอกทุกดอก
เลขมันมีกำลังอยู่แล้วมันเลขอะ ยาวชื่อ
อ่า
แล้วกระดาษพันมันพันนะ เอากระดาษ เนี่ยมันจะมีที่พันแล้วก็เขียนนะ
อืม
แล้วก็ วางอยู่นี่
เก้า
กระดาษขาวมันมี
เก้า
เก้า เราที่กระดาษข้างบน ขึ้นไปได้ มันอยู่ด้านล่าง
เอาเรื่องนั้นมาดู
ไม่เหมือนเขาเลย นี่เหรอ ยากยาก ผมอ่ะ โอ้ผม หากระดาษกาวไอ้ต้น กระดาษกาวมันม้วนไม่ขายเนี่ย ไปแล้วเขาเขียนแล้วรถติดแถวเว้ย
เดี๋ยวเราไปไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงกันนะครับ นี่ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปในเฟรมแล้วก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน มุมไหนดี น่าจะอยู่ตรง
ทำไมหน่อยอ่ะ
แล้วผมก็ไปยืนเฉยๆยืนถ่ายภาพ
ข้างล่าง
พุ่มพวง
ไม่เจ็บกันเนี่ย ดอกกุหลาบไม่กินก็หยิบไปเลย ดอกกุหลาบหนึ่งทุ่มหนึ่งแล้วก็โชคพุ่มพวงทำบุญแล้ว หยิบได้เลยจ้ะ
พี่ชัยเอาดอกกุหลาบก็อันนี้ไปไหว้แม่ พี่ชัยเอามา2 ดอกนะ ธูป2ด้วยเอามาเพื่อผมด้วย นะครับ นี่ครับเขาก็ทยอยมานะครับ
ลูกสอง
ก็คนละดอกไงไหว้แม่พุ่มพวง
ซื้อดอกไม้เหรอ ซื้อดอกไม้ไหว้เหรอ
นี่
ไหว้ก่อนคนละดอก
กุหลาบหยิบไปได้ครับกุห่ลาบนี่นะครับหยิบได้ครับมีสีแดงสีขาวครับหยิบได้ทุกคนเลยครับ
นี โอเค สาธุนะ
เขาทำบุญ
ครับ
แล้วแต่ครับทำบุญเพิ่มก็ได้ถ้าเราไหว้พระแล้วเราหยิบได้เลยครับมีสิทธิ์หยิบได้เลยครับ
ทุกคนครับผมก็นี่นะครับ
ไม่มีเขาวางไว้เผื่อใครจะทำเพิ่มครับ คนเราไม่เท่ากันครับ
ออกแล้วหน่อย
นะครับ
มีอะไรเหรอ
นะครับ
ครับมีดอกเดียวครับ
พี่ชัยผมฝากจุดด้วยนะ
ดอกกุหลาบดอกครับ
ไปไหว้แม่พุ่มพวงกัน
ด้านล่างซ้ายมือนะครับมีตะเกียงจุดธูป
วันน
เลี้ยงปี้ลาทำปลาเลี้ยงปลาหรือทำปลาด้านข้างได้เลยนะครับ
มาขอ 400,000 ซับนะครับทางช่อง YouTube นะครับกับแม่ผึ้ง พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ นี่นะครับทุกคนนะครับ นะผมขอที่ระลึกกับคุณแม่หน่อย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม
พอครับพอยัง
นะ มันไม่เห็นไหมพี่ชายเมื่อกี้
เห็น
เห็นนะเดี๋ยวไปแคปเอานะ
อืม
ไป มาแล้วพี่ชายไปจุดไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ FC ดู นี่ครับ มาถึงแล้วทุกคนมาถึงแล้วครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับมาไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้มาขอ 400,000 ซับนะครับทุกท่านนะครับ สาธุนะครับก็มี ล้วงเลขด้วยนะครับ พี่ชัยก็จุดธูปอยู่เนาะนะครับผม สาธุนะครับ โอเคเดี๋ยวแมงกะบี้เข้าไปขอแม่ก่อน มา ไป ดอกกุหลาบอ๋อไว้ตรงพานนั่นเนาะนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปขอพรแม่ก่อนเนาะนะครับขอพรแม่ก่อน เข้าไปเลยพี่ชายเข้าไปเลย สาธุนะครับแม่พึ่งพุ่มพวงนะครับ แมงกะบี้มา ขอ 400,000 ซับทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มทาง YouTube นะครับ ขอให้แม่ผึ้งพุ่มพวง ช่วยให้ช่องแมงกะบี้ฟิล์ม ได้ 400,000 ซับภายในปี 2568 ด้วยนะครับแม่นะ ครับ ขยับเข้าไปข้างในเลยครับโอเค สาธุครับ นะครับวันนี้ก็มีคนมาไหว้แม่พอสมควรเนาะนะครับก็ไม่ถึงกับเงียบเหงานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ทางที่ต่างๆนะครับ นี่ก็ให้อาหารปลานะฮะ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นซุ้ม เป็นศาลากลางน้ำนะครับ เป็นศาลากลางน้ำนะทุกคนนะ นี่ครับคุณแม่นะครับ สาธุ แล้วก็ไปดูบรรยากาศนะครับนี่ ทางด้านในนะครับ พี่ชัยเสี่ยงเลขไหมพี่ชัย อยากขอแม่พึ่งใช่ไหม อะไรนะมิวเซเว่นเหรอ ลองเสี่ยงดูนะครับ <laughs> ครับแม่พึ่งพุ่มพวงนะครับ
แม่พึ่งให้รวย
สาธุพี่ชัยเอากี่ตัว
ตามตัวบน
เอา3ตัวเหรอ
มันหายแล้วตัวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> เอากี่ตัว เอาเลขกี่ตัวพี่ชัย
สองตัวก็พอ
เอาขอแม่2ตัวนะเอาขอ2ตัวครับแม่พึ่งครับ เอา2ตัวครับเลขแรกที่ออกก็คือเลข ลุ้นเหลือเกิน ลุ้นไม่ให้ผมดูนี่แหละเรื่องของเรื่อง <laughs> เลขอะไรพี่ชัย
สามเหรอ
อ๋อเลข5
ใช่ป่ะ
ทุกคนใช่ครับ เลข5นะทุกคนนะเลข5แต่ว่ามันจางมากนะครับ
อืม
เลข5ใช่ไหม
อืมใช่
เลข5ต่อไปเลขที่2ครับ เลขที่2
แจ้งแล้วแม่
ได้แก่เล
แต่ตั้งตรง
ข8นะครับเอา58เอา2ตัวนะครับสาธุนะครับผม นะครับ เอาได้5กับ8นะครับพี่ชายเอา นะครับ นี่ผมก็ขอถ่ายแม่หน่อยนะครับ ให้ FC ได้เห็นแม่ชัดๆนะครับ นี่นะทุกคน ให้ FC ได้เห็นแม่พึ่งพวงชัดๆนะครับ ชัดๆชัดๆ สวยงาม นะครับ FC ครับ FC ทางบ้านนะครับใครที่ไม่ได้มาไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวง-ดวงจันทร์ก็สามารถ อธิษฐานขอพรได้ที่นี่เลยเพราะแมงกะบี้อยู่ที่นี่นะครับ
แวะมารับของที่สุพรรณเดี๋ยวก็
FC อธิษฐานได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนั้นแล้วกันนะครับนี่ รูปนี้สวยครับผมชอบรูปนี้มากเลยนะครับ รูปของแม่นะครับ นี่นะครับทุกท่าน นะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือรูปนี้นะครับทุกท่าน ครับคือรูปนี้นะฮะ ก็เป็นรูปปั้นนะครับของคุณแม่นะครับ เอาสาธุโมทนาทุกคนนะครับที่มาร่วมขอพรแม่ผึ้งพุ่มพวง-ดวงจันทร์นะครับที่วัดทับกระดานนะครับ แมงกะบี้แวะมาขอพรก่อนนะครับ ใช่ครับพี่ชัยนะครับจับได้58นะครับแต่ว่าแมงกะบี้ยังไม่ขอเสี่ยง นะครับยังไม่ขอเสี่ยงณตอนนี้นะครับเหมือนเรายังถ้าเกิดมีคนจับหนึ่งเราจะจับต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับผมเลยไม่จับนะครับให้พี่ชัยจับ นะครับเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับ จริงๆนะเลขมันเคลื่อนได้นะทุกคนนะ สาธุนะครับ ก็ได้มาไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวง-ดวงจันทร์แล้วเนาะนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านกำแพงเพชรนะครับทุกท่าน ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ